ถ้าคุณเคยสงสัยว่าทำไมสาวญี่ปุ่นถึงมีผิวที่สวยและดูดี วันนี้เราจะมาไขความลับกัน Citra ได้ค้นพบความงามจากธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ สาหร่ายวากาเมะที่เราคุ้นเคยในรูปแบบของอาหาร แต่ใครจะรู้ว่านอกจากจะรับประทานแล้วดีต่อร่างกาย ยังสามารถนำมาเป็นส่วนผสมในผลิตภัณฑ์บำรุงผิวได้อีกด้วย เพราะในสาหร่ายนั้นมีวิตามินพร้อมทั้งแร่ธาตุเพื่อความขาวกระจ่างใสอีกมากมาย Citra Light-Touch White ครั้งแรกกับเทคโนโลยี whitening ใหม่ล่าสุด ในสูตรเนื้อเจลเพื่อผิวขาวใสที่มาพร้อมกับความบางเบา เนื้อเจลสีเขียวใสสกัดจากสาหร่ายวากาเมะจากใต้ท้องทะเลลึกในประเทศญี่ปุ่น วันนี้เราจะมารีวิวเปรียบเทียบประสิทธิภาพกันชัดๆ ระหว่าง Citra Light-Touch White Gel Serum กับผลิตภัณฑ์บำรุงผิวทั่วๆไป โดยที่แขนข้างหนึ่งทาด้วยผลิตภัณฑ์บำรุงผิวทั่วๆไป และแขนอีกข้างทาด้วย Citra Light-Touch White Gel Serum จากนั้นนำแขนทั้งสองข้างวางลงบนเม็ดโฟม สิบ วินาทีแล้วยกขึ้น จะเห็นได้ว่าแขนข้างที่ไม่ได้ใช้ Citra ยังเหนียวเหนอะหนะและมีเม็ดโฟมติดอยู่ ส่วนอีกข้างหนึ่งที่ทาด้วย Citra Light-Touch White Gel Serum มีเม็ดโฟมติดอยู่น้อยกว่า นั่นเพราะว่าเจล Citra Light-Touch White ซึมซาบแห้งทันทีที่ทา ผู้ใช้จริงรีวิวแล้วลงความเห็นว่า Citra Light-Touch White ไม่เพียงแค่ซึมลงผิวได้ดีกว่า แต่หอมสดชื่นและทำให้ผิวชุ่มชื่นขึ้นทันทีที่ใช้พิสูจน์ความบางเบาด้วยตัวคุณเองกับ Citra Light-Touch White Gel Serum แล้วติดตามรีวิวจากผู้ใช้จริง พร้อมทั้งกิจกรรมดีๆอีกมากมายจาก Citra ได้ที่ Facebook ของ Citra Thailand นะคะ